สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกนะครับเอเวอร์ตันเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป1-0นะครับโดยที่ริชาร์ลิสันยิงประตูเดียวนาทีที่9นะครับ ก็ อยากให้เอเวอร์ตันนะครับสัมผัส top four นะครับคาร์โลอันเชลอตตินั้นให้สัมภาษณ์ไว้หลังจากเกมเมื่อวานนี้นะครับ ก็เมื่อวานโกของเซาท์แฮมป์ตันเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับก็ยัง หยุดเอเวอร์ตันไม่ได้นะครับ ก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่แล้วมีแค่เจาเปโดรกับเนย์มาร์นะครับที่ยิงประตูเยอะกว่าริชาร์ลิสันสำหรับคนบราซิลนะครับในลีกใหญ่ยุโรปตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่แล้ว นะครับ ก็กิลฟี่ซิกูสันนี่ชอบที่จะเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับประตูบวกกับแอสซิสต์ นะครับก็7ครั้งแล้วนะครับในอาชีพมีแค่ยูไนเต็ดที่กิลฟี่ซิกูสันชอบมากกว่านะครับ9ครั้งนะครับ ก็25เกมได้ไป43แต้มนะครับก็สูงสุดตั้งแต่ปี 2013-14 ตอนนั้นได้45นะครับซึ่งเอเวอร์ตันจบอันดับที่5ไมเคิลคีนนะครับเป็น Man of the Match นะครับเอเวอร์ตันเอง ก็25นัด43แต้มอันดับ7ตามโซนแชมเปี้ยนส์ลีก2คะแนนนะครับและอีกทีมหนึ่งคือเซาท์แฮมป์ตันนะครับอันดับ14 26นัด30คะแนนเหนือโซนตกชั้นแค่7คะแนนไม่ง่าย นะครับ อีกคู่หนึ่งก็ครับไปกันที่ดิสเตฟานโนนะครับ เรอัลมาดริดเสมอเรอัลโซเซดาดไป 1-1 โอนี้พลิกล็อกนะครับแต่จริงๆเกือบหนักกว่านี้เนื่องจากว่าโซเซดาดนำก่อนจาก มันซาเนร่านาที55วินิซิอุสตีเสมอนาที89นะครับกู้มาได้ ก็วินิซิอุสจูเนียร์นั้นเล่นเกมที่100ให้กับเรอัลมาดริดแล้ว นะครับ ก็เลยทำให้ เรอัลมาดริดนั้นก็ ตกมาอยู่อันดับ3นะครับในลาลิก้า25นัด53คะแนนโซเซดาด25นัด42คะแนนอยู่อันดับ5ตามโซนแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่6คะแนนนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับแอตมาดริดนะครับ ต่อไปฟังข่าวบันเทิงกันบ้างนะครับที่บาร์เซโลนา นะครับก็มีการจับกุมในส่วนของ โชเซฟบาโตมิว นะครับก็บาโตมิวนั้นคือจริงๆตำรวจก็ยังไม่ได้ยืนยันในตอนนั้นนะครับว่าเขาโดนจับก็คือเมื่อวานนี้ตอน กลางคืนที่นี่ตอนเย็นที่นั่น นะครับ ก็ ข้อความหลักๆเนี่ยก็คือถูกจับเพราะว่าไป ควบคุม เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ ก็ ในส่วนของแอนดี้เวสนะครับที่ อยู่กับ BBC เขาบอกว่าคือ แนวคิดของบาร์เซโลนาก็คือการจ้างบริษัทโซเชียลมีเดีย นะครับ ที่ ทำแคมเปญก็พูดง่ายคือทำร้ายผู้เล่นทีมตัวเองนะครับและ ครอบครัวเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องเกิน ที่เข้าใจได้แต่มันทำไปแล้ว นะครับก็รอดูว่าจะทำอย่างไรต่อไปเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเงินมันก็เงินสโมสรนะคุณเอาเงิน สโมสรมาจัดการกับนักเตะตัวเองก็นะครับติดตามข่าวต่อไปนะครับ ไปกันที่สลาตันกันบ้างสลาตันอิบราฮิโมวิช นะครับ สลาตันนั้นก็เจ็บประมาณ3สัปดาห์นะครับที่บริเวณต้นขาข้างซ้ายนะครับพอ3สัปดาห์เนี่ยทำให้เขาจะไม่ได้เจอกับทีมเก่าคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในยูโรปาลีกรอบ16ทีมสุดท้ายอาจจะเป็นภาษีที่ดีขึ้นสำหรับทีมปีศาจแดงนะครับ ก็ยิงไป29ประตูจาก53นัดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับอิบราฮิโมวิช ในส่วนของเขาเองนั้นยิง16ประตูจาก21เกมในฤดูกาลนี้กับมิลานแต่ว่าปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับก็คงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ต้องปล่อย อิบราออกไปที่ลอสแอนเจลิสนะครับ และนี่ก็มาเจอนี่ทำให้ไม่ได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปกันที่ ฟุตบอลไทยกันบ้างในวันนี้นะครับก็เตะกันต่อเลยเอาให้สะใจนะครับ มีบุรีรัมย์เจอกับตราดตอน 6:30 น.เมืองทองกับเทโรตอน 1 ทุ่ม นะครับก็ดูเพลินๆเนาะคิดว่าเจ้าว่าน่าจะจัดไปทั้ง2คู่นะครับ นี่คือฟุตบอลไทย ไปกันที่ผลฟุตบอลนอกกันบ้างนะครับยังมีอีกบางคู่ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็ดูแล้วไม่มีนะครับอ่ะงั้นเอาเวลาไปดูในส่วนของตารางคะแนนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็กะว่าวันอังคารน่าจะประมาณนี้แหละนะครับโอเคบุนเดสลีกาบาเยิร์น52แต้มไลป์ซิก50 วอล์ฟบวก45แฟรงก์เฟิร์ต42นี่คือโซนแชมเปี้ยนส์ลีกดอร์ทมุนด์39นะครับ ข้างล่างมีชาลเก้9แต้มไมล์17เพลย์ออฟนะครับเป็นดอร์ทมุนด์18ทุกทีมเตะ23นัดในนี้ยกเว้นบีเลฟิลด์นี่แหละนะครับที่มี18แต้มซึ่งแต้มเท่ากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับไปกันที่เซเรียอากันบ้างนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ 24 นัดเป็นส่วนใหญ่เหลือ14นัดนะครับอินเตอร์56มิลาน52ยูเว่46มีเกมในมืออตาลันตา46นะครับ โรม่า44อยู่ที่5เนี่ยโรม่านาโปลีกับลาซิโอ43น่าจะประมาณนี้นะครับ ข้างล่างมีโครโตเน่แพ้รวด5เกมนะครับมี12แต้มปาม่า15กายาลี18โตริโน่20มีเกมในมือ นะครับ ที่เหลือปลอดภัยสบายดีอ่ะไปกันที่ลาลีกากันนะครับ ลาลีกานะครับใน ตอนนี้ ส่วนใหญ่25นัดนะครับเหลืออีก13นัดแอตมาดริด58แต้มมีเกมในมือนำจากฝูงบาซ่ากับเรอัลมาดริดอย่างที่บอก53เซบีย่า48นะครับโซเซดา42ไล่ลงมามีเบติส39นะครับ อันดับ6ข้างล่างมีอูเอสกา20เอลเช่21มีเกมในมือนะครับอาราเบส22เท่ากับบายาโดลิดและเออิบานะครับ กาดิสขึ้นมาหน่อย25ประมาณนี้บาเลนเซียยังต้องหนีอยู่27นะครับ เหลือโซนตกชั้น5คะแนนสุดท้ายที่ลีกเอิงนะครับ ลีกเอิงก็27เกมแล้วนะครับเหลือ11เกมเท่านั้นลีล59ปารีส57ลียง56นะครับโมนาโก55ลุ้นกันอยู่4ทีมในการลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับมีถ้วยยุโรป3ถ้วยเลยทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเนี่ยที่จะเริ่มกันในฤดูกาลหน้า ข้างล่างนะครับที่ชง15แต้มน่าจะยาวแล้วน่าจะไปแล้วนะครับน้อง24นีม25ลอริยอง26เซเตียนสตาร์สบุก30นะครับ อันนี้เอามาแทรกให้ก็ถ้าไม่ติดอะไรน่าจะแทรกตารางคะแนนให้อีกที ในวันอังคารนะครับ เพราะว่า ทุกวันก็จะต้องมี section พิเศษเนาะของแต่ละสัปดาห์พรีเมียร์ลีกวันนี้มีซิตี้กับวูฟส์ตี 3ซิตี้เถอะนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับมีคาร์ดิฟดาร์บี้โคเวนทรีโบโรฮัดเดอร์สฟิลด์เบอร์มิงแฮมมีวอลกับเบรสตันตี 2:45นะครับฟอเรสต์กับลูตันตี 3เรดดิ้งกับแบล็กเบิร์นเซเรียอาลาซิโอกับโตริโนเที่ยงคืนครึ่งมองเจ้าบ้านนะครับยูเว่กับสเปเซียตี 2:45เจ้าบ้านไว้ก่อนจะได้ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับ ไม่มีฟุตบอลยุโรปนะครับในสัปดาห์นี้ก็ เตะๆกันไปเถอะให้มันจบๆนะครับ โอเคไปกันที่กอล์ฟนะครับ ข่าวนี้น่าจะเห็นกันไปแล้วเมื่อวานแต่ว่าผมยังไม่ได้รายงานก็คือนักกอล์ฟหลายคนใส่ กางเกงขายาวสีดำเสื้อแดงหมวกดำนะครับในกอล์ฟน่าจะเป็น WGC เนาะอย่างน้อยในวันอาทิตย์ที่นั่นนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจไทเกอร์วูดส์นะครับไทเกอร์วูดส์นะครับนักกอล์ฟ คนนี้ก็ออกมาขอบคุณนะครับ ก็ เป็นชุดที่ มันเขาเรียกว่าอะไรคนจำได้ง่ายเนาะสำหรับนี้แล้วก็สตาฟก็ใส่แบบเดียวกันหมดเลย นะครับเห็นแล้ววูดส์ชอบมากผมเชื่อนะครับส่วนเทนนิสโนวัคโยโควิชนะครับก็ขึ้นอันดับ1เป็นสัปดาห์ที่310แล้วนะครับก็เทียบเท่ากับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ที่อยู่อันดับ1ในตอนนี้นะครับแล้วโยโควิชแซงแน่ๆในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะได้ ฉลองให้กับโยโควิชกันต่อไป นะครับผู้หญิงนานสุดนี่เป็นสเตฟฟี่กราฟ377นะครับมาติน่านาฟราติโนวา332เซรีนาวิลเลียม319นี่คือนานสุดของผู้หญิงนะครับ คือถ้าคุณสังเกตข่าวเทนนิสก็จะต้องมีการสนับสนุน ในการพูดถึง2เพศด้วยกัน นั่นแหละนะครับคุณก็จะเห็นกันอยู่ ไปกันที่มวยสักนิดนึงนะครับวันนั้นผมไม่ได้รายงานก็คือ การสู้กัน ระหว่างซาอูกาเนโล อัลวาเรสกับอัฟนียูดิริมนะครับที่ฮาร์ดร็อกสเตเดียมซึ่งอัลวาเรสนั้นชนะไปได้ในยกที่3นะครับทำให้จัดการเข็มขัดไปได้3อันนะครับ ก็ เป็น TKO นะครับ สถิติของ กาเนโลก็54แพ้1เสมอ2ยูดีริม21แพ้2นะครับ คู่หนึ่งที่เล่นไปก่อนหน้านี้ก็คือ ของคนจีนนะครับจางจื้อเหลยก็เอาชนะเจอรี่ฟอเรสไปได้นะครับในเฮฟวีเวท อันนี้คือมวยนะครับ เดี๋ยว ไปอเมริกากันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเป็น บาสเกตบอลก่อนวันนี้เบสบอลเยอะนะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวช่วง training นั้น เริ่มแล้ว นะครับ Atlanta Hawks นั้นนะครับปลดโค้ชลอยเพียสนะครับหลังจาก เริ่มฤดูกาลใหม่ไปได้ไม่ถึงครึ่งฤดูกาลด้วยซ้ำไปนะครับโดยที่ ประธานของ Hawks นะครับคือ Travis Schlenk ประกาศข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ Hawks ชนะ14แพ้20นะครับ ก็ เพียสนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนปลดนะครับยังคุมซ้อมกับทีมอยู่นะครับในวันเมื่อวานนี้นะครับที่ไมอามี่ก่อนที่จะโดนปลดไปนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะปลดหลังออสตาแต่ว่าปลดไปเลยดีกว่านะครับ ก็เนทแม็กมิลานนะครับก็จะมาคุมทีมแทนไปก่อนนะครับสถิติชนะ661แพ้508 588ครับ ก็เชงยังเชื่อว่าฮอคส์จะไปต่อนะครับแอตแลนตาพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพออลสตาร์วันที่7มีนาคมที่นั่น8มีนาคมที่นี่นะครับเดี๋ยว preview กันอีกทีหนึ่ง ไปกันที่ ข่าวเรื่องของ อเมริกันฟุตบอลนะครับข่าวออกมาตอนเกือบตีหนึ่งที่บ้านเราเจเจวัตเซ็นสัญญา2ปีกับ Arizona Cardinals นะครับไปทะเลทรายนะครับ ก็ ทีมไม่ได้ไปเพลย์ออฟตั้งแต่ปี 2015 ปีในเกมที่ Larry Fitzgerald แบกช่วงต่อเวลาเนี่ยแหละที่เอาชนะ Green Bay Packers ไปได้ในรอบ Wild Card นะครับ ก็ วัดออกจาก Texans เขาได้ผู้เล่น ทีมรับยอดเยี่ยมไป3ครั้งนะครับ ก็สัญญา31ล้าน2ปีนะครับให้แน่ๆ23ล้าน นะครับ ดูแล้วมีคนออกมาให้ความเห็นว่าเขาต้องการเงินมากกว่าแชมป์หรือเปล่านะครับหรือว่าเชื่อในตัว Cardinals กันแน่แม้คนอื่นจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ก็ตามแต่นั่นก็อีก เรื่องหนึ่ง นะครับ มีข่าว บันเทิงบันเทิงจริงๆนะครับ คือบันเทิงเนี่ยก็คือตอนที่อารอน โรเจอร์สนะครับก็ตอนที่ขอบคุณรางวัลในที่ได้ MVP นะครับไปขอบคุณดาราชื่อดังเนาะโจดี้ฟอสเตอร์นะครับแล้วโจดี้ฟอสเตอร์ได้ลูกโลกทองคำเมื่อวานนี้นะครับในฐานะนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในหนังดราม่านะครับกับเรื่อง The Mauritanian นะครับโจดี้ฟอสเตอร์ก็ขอบคุณอารอน โรเจอร์สกลับนะครับ ก็โรเจอร์สเองนะครับก็ประกาศข่าวไปก่อนหน้านี้ที่ว่าไปมั่น นะครับกับแฟนของเขาไชลีนวูลลี่นะครับแล้วนี่ก็ข่าวมาของโจดี้ฟอสเตอร์ก็คือ เป็นนักแสดงหญิงที่ มีพลังอ่ะ แบบนั้นนะครับแต่จะมีความเป็นเฉพาะตัวอยู่แต่ผมคงไม่ลงข่าวเป็นเทิงขนาดนั้นในข่าวกีฬานะครับอ่ะ ไปกันที่เบสบอลนะครับ ในส่วนของ ปีนี้นะครับเบสบอลเนี่ยก็คือวิดีโอในเกมจะกลับมาใช้อีกครั้งในปี 2021 ดังนั้นจะได้เห็นจังหวะต่างๆได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกทีมนะครับอันนี้ก็ลองทดลองดูกับ Spring Training รอบนี้ดูซิว่าจะ ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นขนาดไหนนะครับ และก็เอา Royals ก่อน KC Royals หลังจากได้ Andrew Benintendi มานั้นไปได้ Brian Dozier นะขอโทษครับ Hunter Dozier ขออภัยนะครับเป็นเบส 3 นะครับ ก็ โดเซีย นะครับ คืออยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2013 จากดราฟต์แล้วก็ปีนขึ้นมานะครับ ก็ เซ็นสัญญา 4 ปี 25 ล้านเหรียญ นะครับตีไป 26 โฮมรัน ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ 60 เกมเนี่ยนะครับ ก็ ยังเชื่อมั่นอยู่แต่ที่แน่คือ KC Royal ก็คือต้องเก็บ ผลประโยชน์ให้ได้จากผู้เล่นที่ค่อยๆเรียกสัญญาขึ้นไปเขาก็จะย้ายไปอยู่ทีมอื่น นะครับก็ Royals ได้แชมป์ล่าสุดเมื่อปี 2015 นะครับก่อนที่จะเสียผู้เล่นหลายๆคนไปให้กับทีมอื่นปัญหาของทีมเล็กนะครับซึ่ง ปัญหานี้ Chiefs ก็เจอนะครับทีมร่วมเมืองเนี่ยนะครับ ในส่วนของทอมซีเวอร์ตำนานของ New York Mets นะครับที่เสียชีวิตไปก็คือทีมก็จะมีแผ่นเบอร์ 41 ติดไว้ที่เสื้อในฤดูกาลนี้เขาเสียชีวิตวันที่ 31 สิงหาคมนะครับด้วยวัย 75 ปี ก็หมายเลข 41 นั้น retire ให้เมื่อปี 1988 เข้า Hall of Fame ปี 1992 นะครับถนนที่นำเข้าสู่สนาม Citi Field ก็เปลี่ยนเป็น 40 ที่อยู่เนาะ 41 Seaver Way ก็คือทางเข้าสนามนะครับและก็ทีมก็เตรียมที่จะเปิดอนุสาวรีย์ของเขาให้นะครับในปีนี้ทอมซีเวอร์นะครับ ก็เป็น มือขว้างที่มีชื่อเสียงนะครับกับ ตัว New York Mets นะครับ ก็เล่นให้กับทีมเนาะใน รอบชิงปี 69 รอบชิงปีประวัติศาสตร์ที่ชนะบัลติมอร์นะครับปี 73 ที่แพ้โอ๊คแลนด์เอสและก็มาร่วมเล่นด้วยกับ Boston Red Sox ชุดปี 86 ซึ่งเจอ New York Mets เนี่ยแหละนะครับก่อนที่ Mets จะชนะไปอย่างคลาสสิกใน 7 เกมนะครับ ก็สุดยอดนะครับทอมซีเวอร์นี่คือข่าวทั้งหมดวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลให้ติดตามกันหน่อยๆบอลไทยนะครับรอดูว่าบุรีรัมย์เมืองทองจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่าอันดับไป ACL เนาะในปี 2022 มันหอมหวานนะครับสวัสดีครับ